ครับปู่ครับ
การกับปู
งวดที่แล้วเป็นเลขอะไรครับผม95เนี่ยครับปู่
ว่ามันเป็นของขันน้ำมนต์บ่มันจังได๋ข้อย
ขันน้ำมนต์บอก
ปูกะหลง
ก็บ่รู้ บอกไปแล้วลืม
ถูกจนลืมเลยครับปู่
ลืมแล้วเนาะ
รู้
อืม
บอกอีหยังแต่ต้องวัดไปแล้วมันลืมหมด
ซึ่งปูบ่สำบายเนาะ
เออมัน
ปู่จะไปหาหมอวันไหนครับผม
ที่27
ยังบ่คันไข้บ่ปู
มันไข้บ่ไข้เขานัดไปมันก็สิไปเขาว่าให้อด เป็น หมากไม้แบบนี้เป็นผักเป็นนั่น ยาบำรุง
อืม
ให้อด
ข้าวกินได้บ่ค่ะ
ไว้กินแซ่บพอด
ทานได้บ่
โอ้
เอาอะไรมันผิดจังคัก ซุปบักเขียซุปบักมี่
อืม
อืม
ว่าสิเอ็กซเรย์บ่ค่ะบัดนี้
ว่าสายตัวบ่เป็นเอ็กซเรย์ว่าสิส่องกล้องเองเขาบ่ล่ะ
อืมทำก่อนก็เริ่มใส่
เสกหาบ่เด้งติ
ปูกัน สู้ ผอมๆเพรียๆ อยู่เด้เนาะภาคนี้เป็นมีเมียเนาะปูเนาะ
เออมันเป็นเพี้ยๆแล้วมันบ่ เป็นเต็มที่คือเก่า
ค่ะ อันนี้ก็
เทิงพวกมาหาขายพระโอ้ยรำคาญลำ
ผู้หนึ่งกับป่วยว่าติ <laughs> อ่าปูอัน
จำเป็นได้ให้เขาถึงนี้บัดนี้ได้ซื้อเขาถึงตัว ก็ซั่นบ่หนีไหม
ถวายปูไปหาหมอเด้อค่ะเด้อ
ช่วยค่ารถเนาะ
นะ
หาน้ำมันปูเอา
ปู่สาธุครับปู่ครับ
ปูสิไปเมื่อใดล่ะค่ะ
วันที่27ตอนเช้าบ่ได้บิณฑบาต
อืมก็คือ บ่ได้สัมผัสปูได้บาทนี่เพราะว่าปูบ่อยู่เขาโรงพยาบาล
ถาดดูดอกบ่มีสิได้นอนอยู่สิไปข่อยสิไปนอนได้จังได๋เนาะแต่นอนอยู่วัดพวกเงียบๆก็นอนหลับยากอยู่
อื
เออ
ม
ผู้หมอบ่แม่นในใบนัดเด้ก็เล่าไปเว้าเรียน
ครับ
อืม
มื้อไปเช็ควัด ถ้าให้นอนโรงพยาบาลคืนนึงสิได้ว่าแล้วถามจังซี่
ครับ
อืม
แต่หมอให้นอนสิบ่ได้อยู่ว่าตัว
<laughs> คันว่าแต่หมอให้นอน
บัดนี้ถ้าเราก็ไปตรวจเช็คแล้วมันบ่มีหยังเขาจะเอาไว้นอนดอกเขาจะเว้าเล่นเว้าหยอกนี่ล่ะ
อืม
ครับ
เป็นได้เลขมันเต็มหมดหรอ
เอ้าตัวใดปูคือสิเต็มบ่ทันได้บอกอยู่
ตัวตั้งใจสิซื้อแล้วต้องงวดพุ่น บ่ได้สิมี
โอ้ปู่ได้ต่องวดเลยเหรอครับ
ฝันซั่นบ่ปู
มันก็บ่ฝันว่ามันจะซื้อบัก68กับบัก98นี่ ไปละไปต้องงวดได้ละ
อืม
เต็มมัดบัดเอ้ามันก็
อื
เต็มแล้วครับปู่ตอนนี้
เต็มแต่ต้องงวดเต็มเองนี่
โอ
ไม่
มาแต่ไสนั่นน่ะ
้
มาแต่ไสฝันบ่ปูเลขตัวนี้
มันบ่แม่นฝันเด้มันอยากซื้อ
อยากซื้อ
ไปเลยเปลี่ยนตัวตัวบัดนี้
ตัวใดเนาะค่ะ
มันเลขดังเลยนะปู่ 6898
เปลี่ยนเอา87กับ97นี่แหละ
หือ87
กับ97
กับ97
เออ
โอ้ ปูออกมาแต่ไสค่ะตัวนี้
68กับ98ยังเอาเหมือนเดิมไหมครับปู่
มันคง ฮะ
68กับ98ยังเอาเหมือนเดิมไหม
ซื้อบ่ได้ ซื้อบ่ได้เปลี่ยนใจ
อ้าวมันคืออันเฮ้อปู
โอ้
มันดังแห้งมันบ่
โอ้ยมัน
ถ้าติด8นี่คืออั้นเหรอครับหรือว่าไง
ผู้เจ้ามือก็เขาเจ้าเจ้ามือเขาเจ้าสิล็อกปั๊บเลยจ้ะ
อืม 8 แปดยังดังมันบ่งวดนี่
แปดตัง
แปดดัง
ปู่ที่ไปที่มาของ68กับ98นี่มันมายังไงครับปู่ครับ
มันควมจังใดจังสามล้อผู้เราถึกหางวดเลียนนี่นะ
อ๋อ
พอดีเรามา
อืม
ไปหาซื้อเลขไว้แต่ว่าออกมามันตัวเดียวกัน
เป็นของพ่อตู้สามล้อ
พ่อเตี้ยใช่ไหมครับนี่
เตี้ย
แกถูก 5งวดติดแล้วเหรอครับ
เลย ส่วนกันแล้วมันเลยเลขมาตรงตัวเดียวกัน
ครับ
อืม
ไปตัวเฮาไปมัน อันหรอ
อืม
อันเร็ววะ
ครับ
บัดนี้ขึ้นมากแล้วบัดนี้
อืม
อ่า
ค่ะ
085
คึดมากบ่ค่ะ
085
แต่ว่าท่านซื้อที่
ตัวใด ตัวใดก็ปู่
085
085คึดมัก
ขึ้นมักสิซื้อลอตเตอรี่ไว้โยนบ่ท่านมีโอกาสเขาว่าไปโรงพยาบาลไปซื้อพุ่นละ
อืมมันจังหลาย
ไปซื้อกัน
<laughs>
ลอตเตอรี่
ผู้ใดพาไปอันผู้อันพ่อเตี้ยนบ่ค่ะ
บ่ว่าพี่น้องญาติกันนี่แหละ
อืมพ่อเตี้ยแล้วใดตัวใดก็ค่ะมาแข็งแข็ง
บัดนี้ก็นำกันนี่ละ
ถือ ถือหางวดนะ
68 98ไปบ่ได้จักคนนำเอาบัก
78
78เข้ามัน
ตัวเดียวนี่ครับ78
78ก็เก้าก็โอน87กับ97อัน
87กับ97
พวกกันหัวกันนั้นมันเต็มหมดมันได้อัน ลอตเตอรี่หาเบิ่งไว้หยัง
ก็เลยเอา
อืม
บ่มี
โอ้ ก็คือพ่อเตี้ยนี่ก็คือถูกมาแล้ว5งวดใช่ไหมครับปู่
มาตอนพูดญาติกันนี่โอ้ยวันเราก็บอกเขาก็ได้
ครับ
ซื้อได้เด้อ43
อืม
ไปบินบาตเนี่ยซื้อได้ 43
อืม
งวดนี้เขาบอกหรือยังครับปู่
อันเดียวกันบอก7กันบอก8778
8778 นี่แหละครับ
ตอนมาลางนี่ว่าซั่น
อืม
มันตุเตียมาปะไปซื้อเก็บจักมาใส่อีกเพิ่นเนี่ย
78เหมือนกัน
อืม
ไปกันนำมาซั่น
โอ้
ได้78 97
ครับ
อืม
แต่ว่าให้มักเลยมักก็ต้องวันเลยคือ85นี่
97นี่เป็น67ได้บ่ปู่
ได้
กลับหัวไว้นำเนาะ
ได้
อืม
กลับไปแล้ว
กับเพียวเนี่ย ตัวค่าใจคือ85นี่ไหม
85
ค่าใจอยู่
อืม เป็นหยังปู่ค่าใจเลย
คอยเขียนในหันแล้วคอยเขียนติดไว้
โอ้โห
อืมผู้คนสิตกเนาะปู่บาดนี้มืดมาเลยพ่อเว้าเลขตัวนี้
อืม เพื่อนไปได้เลขมาจากไหนปู่ที่ว่าเข้าห้างวดติด
เลขอยู่น้ำไป
อืม
เอ้า
ถึงน้ำปูน่ะ
ประมาณ
ตั้งแต่เขาโรงพยาบาลนี่เลข
อืม
ข่อยบ่ได้บอกพวกเจ้าที่บัดข่อยกิน
แม่น
ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลนี่แม่นเลยเหรอครับปู่
ซุ่ม บ่ปะก่อน
ก่อนเข้าโรงพยาบาลอีก
ก็ว่าฝันไว้แล้วมันไปซื้อได้บักงวด61นั่นก็เข้าโรงพยาบาลก่อนบ่
โอ้ ครับ
ออกจากโรงพยาบาลวันที่ 30หาซื้อลอตเตอรี่อยู่
ครับ
อุดรว่ามี 6171ก็มาบัก09ติ
อืม ครับ
มันโอ้เป็นนัก90ได้มันออก09เนี่ย
โอ้ ปู่ไม่กลับเลย
กลับตัว ไปซื้อ90ไปกลับบ่กลับมันเดี๋ยวฟันมาไปกลับไว้อย่างนี้ไปกลับหน่อยอย่างนี้บัดนี้
<laughs> ครับ แล้วปู่จะไปโรงพยาบาลวันที่27นี่แหละครับปู่
27ไปคือ มันได้นอนหลังมันสภาพมันสินอนนี่ดิ
ยังแข็งแรงอยู่เนาะปู่เนาะ
มันมีว่าที่คนต้องได้นอนรถเข็นไปก็ได้นอนมา
ครับผมไปตรวจสุขภาพเฉยๆเนาะ
อันนี้ ซ้ำเฮาไปเลาะเมียงอุดรนี่ตัว
อืม
แต่นอนอยู่วัดเงียบๆก็นอนหลับอย่างตัวไปนอนกับหมู่
ครับ ก็คือ งวดนี้
นี่แหละตัวเน้นได้
ตัวเน้นตัวไหนปู่
78 78
7 78
ล่าง
78 ล่าง
78 ล่าง
ตอนประกัน เดี๋ยวเป็นบนได้
78กับ 085เนาะปู่เนาะ
ลองกันมา3ตัว
ครับ
ตาย คืองวดผ่านมาผมโอ้ยเสียดายซื้อลอตเตอรี่ซะ
อ่า
ซื้อไว้จักคู่หนึ่งจัก2ใบนี่ก็ได้แล้วเว้ย
ครับ
7-8 พันแล้วนะ
อืม
มันบ่คิดแต่ปัดนี้ซะบัดนี้
ครับ
มันเอียงก็คือมันออกมาหั่นนะ43กับหยัง
43 95ครับ
เขา เตี่ยได้เด้
พอเตี้ยก็ได้อีก
ก็ตั้งใจซื้อเราซื้อไว้แล้วบัดนี้ปะไปเตี่ยก่อนบ่ทันซื้อน้ำเจ้า
นั่น
ไปฮอดไปขึ้นไปเห็นบัก80นำ80ซ้ำ
อ่า
95ตัดออก
<laughs>
เห็นบัก30อีกนำ30อีก บักกันที่33ที่ตัดออกอีกเด้บ่เอา
ครับผม
นั่นแหละบุญเฮา บุญเฮา
พ่อเตี้ยคือดวงดีเด้อ
โอ้5 งวดติดนี่ไม่ธรรมดา
มื้อนี้สงสัย
เลย
วันนี้
เราก็จะได้อีกอยู่
วันนี้ไม่เห็นมาครับปู่
คือบ่มาให้สัมภาษณ์ได้เนาะพ่อเตี้ยนี่
มาเรา
เออ
เนาะเพิ่นคือตึกหางวดหกงวด
ก็บ่กล้าเว้าดอก เวลาเรียนอันเดียวกันนี่ละ
78นี่แหละครับปู่
78
ตัวเน้นเลยนะครับ78
ตอนเราตัดลีเราเรียนนั้นดิ266นี่บัดนี้
ฮะ
ลอตเตอรี่
26
ลอตเตอรี่เราซื้อมาให้เบิ่งอยู่มัน
โอ้แกเน้น26นะครับ
26 แต่ว่ารถเรารถคว้างผ้ามูคว้างเราเลยซื้อแล้ว
โอ
เลขร้ถลอย
ทะเบียนรถเรามีหยังดอกปู่
โอ้ย ถ้าแม่นนั่น ถ้าออกจากกัน68คือ78ไปเลยดิ
ครับ
ครับ
อันนอหลักแปดคืออันบ่นี่
มันเลข
สอบไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ขายใหญ่ๆดังๆมันมา หากันเด้
ครับ